ผมลงไว้นี่หนึ่งหลังนะครับผม แล้วก็เลาะเลาะเลาะนี่เลยฮะเลาะตามนี่ฮะเข้าไปทางโน้นถึงตรงโน้นนะครับผมสิบหลัง ตรงนี้ผมว่าผมมองดูว่ามันค่อนข้างที่ว่าจะมีปลาไหลดีนะครับผม มีมีตรงนี้ฝั่งนี้อยู่ห้าหลัง มีฝั่งนู้นอยู่ห้าหลังประมาณห้าหลังนะฮะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวลองดูหลังนี้ก่อนเลยนะครับผม จะเป็นยังไงนะฮะ เป็นยังไงบ้างหรือเปล่าเอ่ย มีตัวมั้งไหมนะฮะ เราลุ้นๆด้วยกันนะครับผม มีไหมเอ่ย เอ้า นี่ครับผม เอ้า มีอยู่ <laughs> นี่ครับผม เอ้า กี่ตัวเนี่ยหนึ่งหนึ่งตัวผม เอ้า สวยงามเลยครับผม เอ้า เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่ครับผม
ใหญ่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 
ใหญ่เลย ใหญ่เลย อ่า เอาละ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม และสวัสดีผู้ที่รับชมนะฮะ วันนี้ผมพามายามตุ้มดักปลาไหลนะครับผม <laughs> เมื่อรอบที่แล้วผมมาดัก ผมก็ ทำวีโอครับผม ทำวีโอเสร็จ <laughs> ปุ๊บ เอ่อ วีโอเสีย ไม่ไม่รู้ว่ามันไปทางไหนนะครับผม สงสัยกดลืมไม่แหงเลยครับผม ลืม record ครับผม <laughs> โอ้ทำวีโออย่างดีครับผม เลยไม่เลยไม่ได้มีวีโอตอนลงให้ดูเลยครับผม ผมมีอยู่สิบหลังนะครับผม มันวันนี้ฮะ ก็ตรงนี้ผมลงไว้นี่หนึ่งหลังนะครับผม แล้วก็เลาะเลาะเลาะนี่เลยฮะ เลาะตามนี่เลยฮะเข้าไปทางโน้นถึงตรงโน้นนะครับผมสิบหลัง ตรงนี้ผมว่าผมมองดูว่ามันค่อนข้างที่ว่าจะมีปลาไหลดีนะครับผม มีมีตรงนี้ฝั่งนี้อยู่ห้าหลัง มีฝั่งนู้นอยู่ห้าหลังประมาณห้าหลังนะฮะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวลองดูหลังนี้ก่อนเลยนะครับผม จะเป็นยังไงนะฮะ เป็นยังไงบ้างหรือเปล่าเอ่ย มีตัวมั้งไหมนะฮะ เราลุ้นๆด้วยกันนะครับผม มีไหมเอ่ย เอ้า นี่ครับผม เอ้า มีอยู่ <laughs> นี่ครับผม เอ้า กี่ตัวเนี่ยหนึ่งหนึ่งตัวผม เอ้า สวยงามเลยครับผม เอ้า เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่ครับผม
ใหญ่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 
ใหญ่เลย ใหญ่เลย อ่า เอาละ เอาละ เอา อย่างนี้สวยงามครับผม อย่างนี้สวยงามเลย อืม นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับอ่ะตะกร้องสองอ่า นี่ครับผม โอ้อย่างใหญ่ อย่างใหญ่ครับผม อ่า เนี่ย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  อ่า นี่ผม ผมใช้เหยื่อหอยนะครับผม อ่า เดี๋ยว เอายังไงดี เดี๋ยวอันเนี้ย เดี๋ยวผมจะดักสักสองรอบนะครับผม ก็ผมมองดูว่ามัน ผมว่าตัวแถวแถวแถวนี้มันค่อนข้างหนานะครับผม ผมก็เลยว่าเดี๋ยวผมจะดักสักสองรอบ เดี๋ยวผมจะกลับมาเอาอีกทีนึง นี่เดี๋ยวไม่ต้องกลับมาเอาละ เทใส่เลย แล้วเดี๋ยวกลับมาดักอีกทีฮะ โอ้ตัวใหญ่มากเลยครับผมนี่ฮะ อ๋อทำงานอยู่ทำงานอยู่โอ้ตุ้มปลาไหลครับผม สวยงามสวยงามครับผมอ่า นี่ครับผม โอ้โห ฮะ อ่ะเดี๋ยวผมนี่นะเดี๋ยวผม อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมกลับมาดักนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องเอาเหยื่อมาใส่อยู่ดีครับเดี๋ยวผมพาดูกันก่อนเลยครับผมมาครับ ผมว่ามันค่อนข้างที่ว่าจะพอมีตัวกันนะฮะ เพราะว่าตรงนี้แถวนี้ผมมาลงเบ็ดโฟมผมก็ได้ตลอดนะฮะ พอมีตัวครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมพาลุ้นข้างหน้าครับผม เดี๋ยวผมพาลุ้นมาตากล้องเดี๋ยวให้ตากล้องอยู่อยู่อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูตากล้องจับจับจับถุงไว้ จับถุงไว้ เดี๋ยวเราไปตรงนี้นะ นี่ผมผมดักไว้นี่นะ เราลุ้นด้วยกันนะผม จะเป็นยังไงนะครับผมนี่ฮะ ลุ้นด้วยกันนะครับผม มีตัวไม่เอ่ย อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ไม่มีตัวครับผมอ่าโอเคผม เหยื่อหมดไหมไม่หมดไม่หมดครับผมอ่ะโอเคไปฮะเดี๋ยว เราไปเลย เดี๋ยวผมพาดูเลยฮะ อ่า มาอ่ะตากล้องถือถือมาถือถือตามมา อืม ฮึบ แดดค่อนข้างร้อนแล้วครับผม ผมพาดูนะฮะอ่ะตากล้องถือได้ละอ่ะ นี่ โอเค นี่นะครับผม ผมดักไว้นี่นะฮะตากล้องมาใกล้ๆมาใกล้ มาลุ้นๆด้วยกันฮะ จะมีตัวหรือเปล่านะฮะผม จะมีตัวไหมครับ เอ๊แต่แลเหมือน กับเออที่ใส่ไอ้นี่มันเอียงนะครับผมเดี๋ยวเผื่อลองลุ้นนะครับผมเอ้านี่ครับผม <laughs> นี่ครับ มีแต้มครับผมมีแต้มเอ้าอืม หลังที่สามมีแต้มแล้วครับผมนี่ครับอ่าเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยอ่า มีแต้มมีแต้มครับผม อ่าเป็นเหยื่อหอยเชอรี่นะครับผม ผมก็เอามาด้วยนะครับผมนะเพราะว่าเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะลงซ้ำเนี่ยฮะจะลงซ้ำที่เดิมฮะ สวย อ่าเดี๋ยวผมจะมาใส่เหยื่อเหยื่อเพิ่มครับผม จะลงสักสองรอบครับผมอ่ะฮึบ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  เอาสวยงามสวยงามเอาสองแต้มแล้วครับผม อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ตากล้องผมอยู่นี้นะเดี๋ยว เดี๋ยวผมไป ดูข้างนู้น เออมาเดี๋ยวผมพาดูเลย ผมพาดูเลยครับผม ผมมาลงวันนี้ประมาณสักสามวันแล้วครับผมสามวันเดี๋ยวผมจะลงเดี๋ยวผมจะมาดูทีนะครับผมเนี่ย อันนี้เป็นยังไงครับผมอ๋อนี่ นี่ครับผม อันนี้มีตัวไม่เอ่ย เราดูนะ อ่าอันนี้อันนี้ไม่มีตัวครับผม อันนี้ไม่ลึกเท่าไหร่ครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมมาใส่เหยื่อครับผม ยังมีฝั่งนู้นอีกหลังนึงนะฮะนู่นครับผม ตรงนู้นนะฮะตรงนู้นนะฮะนู่นนะนู่นนะฮะ ผมพาดูนะฮะ อ่ะตากล้องเดี๋ยวถือ อ่า เดี๋ยวผมเดินอ้อมนะตากล้องอยู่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 ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมมานี่แหละ จะเป็นยังไงนะครับผม เราลุ้นๆด้วยกันนะ จะมีตัวบ้างไหมนะครับผม ฝั่งนี้เป็นยังไงนะครับ นี่แหละมันเงียบเงียบเงียบครับผมอันนี้ก็ไม่มีตัวแล้วผม อ่ะโอเคผมเดี๋ยวผมกลับมาดักฮะ ผมมองดูว่าน้ำมันตื้นๆไปหน่อยเดี๋ยวลงให้ลึกกว่านี้ฮะ ตากล้องเดี๋ยวไปนู้นเลยข้ามเลย มาอันนี้ มา ขอมีดมาด้วยอ่า มาครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับผม สิบหลังนะฮะ มาแล้วครับสองตัวแล้วครับผมสองแต้ม สวยงามเลยครับผม อยู่นี่อีกหนึ่งหลังนะครับผม เอออันนี้มันจะมี จะมีอยู่ไม่เอ่ย อันนี้ก็ไม่มีเลยครับผมนี่ฮะ เหยื่อแล้ว เหยื่อไม่ค่อยจมครับผม น้ำมันลงหรือยังไงผมไม่รู้อะเดี๋ยวผมมาใส่เหยื่อแล้ว ลงใหม่อะ ลกนะดู โอ้ ตัวอะไรเงี้ย มาครับผม หลังตรงนี้ครับ อ่าหลังนี้หลังนี้ เรามาลุ้นหลังหลังนี้ด้วยกันฮะ อันนี้ก็ไม่แลเหมือนจะเงียบๆนะผม ไม่มีเลยครับผมไม่มีแต้มเลย อ่ะไปฮะ ผมมาใส่เหยื่อใหม่ฮะ เหลืออีกกี่หลังเนี่ยเหลืออีกหนึ่งสองสามเหลืออีกสามหลังครับผม ดูแล้วเจ็ดนะฮะ ดูหลังนี้ด้วยกันครับผม นี่เป็นยังไงนะครับ ยังมีต้องไม่เอ่ย ไม่มีเลยครับผมเนี่ย เงียบกิ๊บ ตรงนี้เหมือนมีคนเข้ามาฟันลงเบ็ดปลาไหลด้วยนะผมว่า น่าจะบางตัวไปแล้วนะฮะผมเนี่ย นี่ครับที่เขามาลงลงนะฮะ ผมมาทีหลังเขาหน่อยนะครับผม ดูหลังนี้ด้วยกันนะ แหลมแหลมเหมือนจะเงียบๆ เงียบครับผมเนี่ยไม่มีแต้มเลยครับผม ไปครับดูเหลืออีกหนึ่งหลังครับผม เราไปลุ้นหลังสุดท้ายด้วยกันนะ ตุ้มเขาทำงานดีอยู่ครับผม อ่าสวยงามสวยงามอยู่อ่ะตากล้องเดี๋ยวถือไว้ก่อน จับหัว ตรงนี้มันเดินลงน้ำครับผม จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงตรงนี้ผมเอาคุมมาอย่างดีแล้ว กันคนเห็นด้วยครับ ยังไงครับผมโอ้ไม่มีเลยครับผมนี่ครับ อ่า ไม่ได้ความครับผมอันนี้ มีอยู่สองตัวเองนะครับผมที่ได้นะฮะ นอกนั้นไม่มีแต้มเลยอ่ะ โอเคโอเค เดี๋ยวผมสรุปปลานะครับผมสรุปปลาไหลนะฮะอ่า โอ้วันนี้ก็ โอ้ ลงรอบแรกนะครับผมหมานตัวใหญ่เลยนะครับผมนี่ฮะ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับผมโอ้สองตัวบิ๊กๆเลยนะครับผมเนี่ย ตัวตัวใหญ่เกือบครึ่งโลนะครับผมแล้วก็ตัวเล็กประมาณสักสามขีดครับผม อ่าเห็นไหมเอ่ยเห็นไหม เห็นอยู่เนาะอ่า โอเคโอเคโอเคครับผมอ่า ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม